ทำต้องใจเย็นค่ะ ไม่ใจเย็นไม่ได้มันไม่สวย ลองผิดลองถูกเยอะมาก อันนี้ลองสี่ครั้ง ต้องแบบว่าบางบางเจ้าก็ว่าเออทอดเลยพอมากินแล้วมันไม่ใช่ไง ทอดทอดเจียวมันไม่ใช่มันไม่แข็งมากไป
ตั้งแต่ช่วงโควิดแสดงว่าก็สองปีมาได้แล้วสิแม่
สองปีมาแล้วทำทำแต่น้ำพริกนี่แหละ
แม่ค้าน้ำพริกออนไลน์เป็นเพียงอาชีพเสริมที่แม่ภาพเพิ่งมาจับใหม่ในช่วงโควิดค่ะ แต่พอสถานการณ์คลี่คลายและเข็มนาฬิกาชี้บอกเวลาบ่ายสาม ภารกิจแต่งตัวแต่งหน้ารับงานประจำก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง ในย่านที่เต็มไปด้วยแสงไฟนีออน
แม่ทำมานานแล้วแม่ครั้งแรกไม่จูงลูกมาอายุสิบเอ็ดเดือน จูงลูกมาเนี่ยมาที่นี่เพราะมันลำบากเพราะแฟนทิ้ง แฟนทิ้งแล้วนี่ แฟนทิ้งลูกอย่างนี้แล้วคุณยายก็เป็นคนไข้ติดเตียง แล้วก็มันมีมีอาชีพไหนจบก็ความรู้แค่มหก ก็เนี่ยเราทำงานห้างอยู่แล้วเมื่อก่อนนะแต่มันไม่พออยากได้งานเสริมเดินมาในซอยนี้เลยมาเจอร้านเนี้ยก็สมัครงานเลิกจากห้างทุ่มหนึ่งมาที่นี่สองทุ่ม เลิกตีสามไปห้าง ไปทำงานห้างอีกห้างเปิดสิบโมงครึ่งเลิกทุ่มหนึ่งไม่ทำโอที อันนี้ทำไปทำไม้ไหวเหยียบเต็มที่นี่เลย
ยี่สิบสอง ปีกับอาชีพพนักงานบริการทางเพศหรือ Sex Worker ค่ะ แรงงานในวงการสีเทาบนผลประโยชน์ของคนมีสีที่ต้องต่อสู้ทั้งมายาคติและความถูกผิดตามระเบียบของสังคม บนความจริงที่มีอยู่หลักแสนและมีอยู่จริงในอีกหลายเพศ
หกเนาะตั้งแต่ย้อนกลับไปเมื่อมาสิบหกมาเที่ยวครั้งแรกมาเที่ยวบาร์ครั้งแรกรู้ตื่นเต้น รู้ตื่นเต้นมากแล้วก็กลับไปเรียนพอเรียนจบพอเรียนจบ จบมปลายที่ที่บ้านที่ใต้ใช่ไหมล่ะก็ขึ้นมาเรียนที่กรุงเทพ ก็เลยก็ก็ก็เลยเราอยากมาที่ที่เราเคยมา ก็มาเสร็จเออก็มาเจอเพื่อนเขาก็คุยว่ามันได้แบบตอนนั้นมันมีมันบูมมากไงแบบเป็นเป็นงานนี้เป็นงานที่บูมมากวันหนึ่งได้หาเงินได้เยอะมากก็ เราก็เลยอยากจะลองก็ลองทำทำทำดูแล้วก็ได้จริงเงินแบบคืนนึงอ่ะ ห้าพันหมื่นหนึ่งแบบเราหาได้สบายๆ
เพราะเงื่อนไขชีวิตและสภาพเศรษฐกิจที่ทำให้ทั้งแม่ภาพและมาม่าซังเดินทางเข้าสู่อาชีพนี้ค่ะ และจากตัวเลขของ ยู เอ็น เอดส์ ที่มีการประเมินจำนวน Sex Worker ในปี หกสาม ซึ่งเป็นตัวเลขล่าสุดที่พลอยพอจะหาได้นะคะ ระบุว่าประเทศไทยมีจำนวนผู้ขายบริการทางเพศสูงถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน คน แต่บนความมืดของตลาดขายเซ็กส์สีเทานี้ หลายคนเชื่อว่ามีมากกว่านั้นค่ะ และสำหรับการมีอยู่ของคนหลักแสนในปัจจุบัน ยังคงเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย
ของประเทศไทยเริ่มมีกฎหมายที่มีการเอาผิดผู้ค้าประเวณีตั้งแต่ปีพศ สองพัน ห้าร้อยสาม กฎหมายชื่อว่าพระราชบัญญัติปรามการค้าประเวณี นั่นแสดงว่าเขาเห็นว่ามันมีอยู่ และเขาต้องการที่จะปรามให้มันหมดไป แล้วกฎหมายนั้นก็ใช้มา แล้วก็อาจจะมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงหน่อย ก็มีการแก้ไขจากปรามคือให้มันหมดไปนะ เป็นป้องกัน คือเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีการแก้ไขนะคะ งั้นตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสาม ถึงปัจจุบันนี้มัน หกสิบสอง ปีแล้วอะ ถ้าจะบอกว่า อ๋อ มันไม่มี หรือสิ่งที่เป็นอยู่คือไม่ทำอะไร พี่คิดว่ามันไม่ มันไม่ได้ แล้วมันก็ไม่ใช่ด้วยอะ มันต้องทำอะไรในสิ่งที่มันมีอยู่
ไทยมีพรบที่ว่าด้วยสถานบริการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ค่ะ ที่อนุญาตให้เปิดสถานบริการไม่ว่าจะเป็นสถานที่เต้นรำ จำหน่ายเครื่องดื่มสุรา อาบอบนวด ไปจนถึงระบุให้มีผู้บำเรอปฏิบัติลูกค้า รวมถึงการเต้นบนโต๊ะอาหารหรือเครื่องดื่ม แต่พนักงานเต้นคนปฏิบัติบำเรอหรือ Sex Worker ในสถานบริการเหล่านี้ มีสถานะที่ไม่ต่างกับผีน้อยในไทยค่ะ เพราะพรบระบุไว้แค่ควบคุมสถานที่ แต่ไม่มีคนอยู่ในนั้น
สถานบริการขึ้นทะเบียนอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติสถานบริการ เจ้าของสถานที่ถูกกฎหมาย แต่คนที่ไปทำงานอยู่ในสถานบริการอยู่ภายใต้กฎหมายพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณี คนเหล่านี้ผิดกฎหมาย สถานที่และเจ้าของธุรกิจถูกกฎหมาย แต่คนไปทำงานในนี้อยู่ภายใต้กฎหมายอีกฉบับหนึ่งผิดกฎหมาย มันไม่ได้ถูกนิยามเจ้าของสถานบริการเป็นนายจ้างเลย มันพูดแต่เรื่องอาคารจะต้องตั้งอยู่ที่ไหนเปิดปิดยังไงอะไร มันไม่ได้ไม่ไม่ได้พูดถึงตัวคนในในสถานที่เลยอ่ะ มันเป็นไปได้ยังไง มันมีเพราะสถานที่มันไม่มีคนอ่ะ
ได้หมดแล้วยื่นกู้ยื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้ไงเพราะเราเพราะเราไม่มีหลักไม่มีหลักประกันอะไรไม่มีหลักประกันว่าเราทำอะไรยากมากยากมากไม่ว่าจะไปโรงพยาบาลหรือว่าจะไปก็แล้วแต่ณตอนนี้แม่ไปโรงพยาบาลแม่ต้องใช้ประกันจ่ายตังค์เองนะ ใช่เพราะว่าหนึ่ง ด้วยความคิดเราว่า เจ้าหน้าที่จะไม่ถามเรามากว่าทำอะไรนู่นนี่นั่นเราจ่ายตังค์เองก็คือจบ
ไม่กล้าขนาดโดนทำร้ายก็ยังไม่กล้าที่จะไปเลยหากินเองรักษาเองไม่เป็นไรที่ไปรักษาหมอพยาบาลเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยจะรักษาเราว่าเออทำไมให้เขาทำแบบนี้เอานี่เลือกได้ไงมาล่ะงานของเราเนี่ยคือว่าการที่ทำให้ลูกค้าเสร็จสำเร็จความใคร่เนี่ยเป็นงานของเราที่ประสบความสำเร็จ
การสำรวจของสวิงที่สำรวจความคิดเห็นในเรื่องของการจ่ายภาษีในพื้นที่พัทยาและกรุงเทพนะคะ พบว่า Sex Worker มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยินดีจ่ายภาษี เพื่อแลกกับการเข้าถึงสวัสดิการขั้นพื้นฐานค่ะ แต่การจะเข้าถึงสิทธินั้นหมายความว่าคนเหล่านี้จะต้องมีตัวตนปรากฏอยู่ในระบบ และจะต้องเป็นอาชีพที่พ้นความผิดทางกฎหมาย
ตอนนี้เคลื่อนกันอยู่สองเรื่อง เรื่องหนึ่งก็คือโอเคมันยังมันยังไม่มีเป็นลายลักษณ์อักษรก็คือเคลื่อนที่จะต้องให้ยกเลิกพรบปรามการค้าประเวณี สองพ พันห้าร้อยสามสิบเก้า เอาโทษอาญาออกไป แล้วมันก็เขาเขาก็จะกลายเป็นคนที่ไม่ได้ผิดกฎหมายใช่ไหมคะเมื่อเขาผิดอาญาก็ใช้กฎหมายอาญาเหมือนคนอื่น เมื่อเขาผิดอะไรที่เป็นเรื่องทางแพ่งก็ใช้กฎหมายแพ่งเหมือนคนอื่น อันนี้อันนี้คิดว่ามันอาจจะใช้เวลาแต่อันนี้คือธงของพวกเราธงใหญ่ของพวกเราที่ต้องเคลื่อนให้ได้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือว่าในขณะที่มันยังเคลื่อนเอ่อเรื่องการยกเลิกกฎหมายที่เอาผิดไม่ได้ อีกมุมหนึ่งก็คือมาดูกันว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยมันคือการทำงาน มันเข้าข่ายของแรงงาน งั้นกำลังจะเคลื่อนเรื่องการการที่เขาได้รับการคุ้มครองอยู่ภายใต้กฎหมายแรงงาน
แต่ดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะกับการเอาแรงงานใต้ดินขึ้นมาให้มีสิทธิ์เหมือนอาชีพอื่น เพราะการจะหลุดออกจากวงการสีเทานั้น เท่ากับการมีคนต้องเสียผลประโยชน์
เราพูดเรื่องนี้กันมายาวนานเลยนะว่ามันควรจะต้องยกเลิกกฎหมายที่เอาผิดออกไป การค้าประเวณีมันต้องมองไปเรื่องของการทำงานได้รับคุ้มครอง แต่ก็แต่ก็ไม่ขยับไปไหน เนื่องจากว่ามันมีคนที่ได้ประโยชน์ จากจากการที่ทำธุรกิจให้ธุรกิจนี้มันผิดกฎหมายและเป็นสีเทาๆมีคนได้ประโยชน์ใช่ไหมคะเอ่องั้นเมื่อคนได้ประโยชน์ก็เป็นคนที่เขามีอำนาจ นะงั้นเขาก็ไม่ยอมปล่อยให้เรื่องนี้มันขึ้นมาอยู่บนดินงั้นเขาก็ยังคงไว้แบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าทำให้มาอยู่บนดินปุ๊บเขาจะสูญเสียรายได้มโหมโหฬารเลยอ่ะมันมากมายอ่ะที่ที่พี่น้องเอ่อ sex worker จะต้องทำทำงานแล้วก็หารายได้แล้วก็มันก็เลี้ยงโอ้ไม่รู้จะกี่กี่คนกี่หน่วยนะก็การเลี้ยงเหล่านี้ค่ะมันไม่ได้เงินมันไม่ได้เข้ามาสู่ระบบ ไม่ได้เข้ามาสู่ระบบถ้ามันเข้ามาสู่ระบบนั่นหมายความว่ามันจะต้องไปก็ควรจะต้องมีเงินที่กลับมาคุ้มครองพวกเขาแต่ที่เงินมันไม่ได้เข้าสู่ระบบเงินมันเข้าไปสู่กระเป๋าของคนบางกลุ่มบางคน
บางคนก็แอบขาย เดี๋ยวนี้เขาคนที่ขายจริงๆเขาไม่ค่อยจะมาเดินในบาร์อย่างนี้หรอกเขาใช้แบบเว็บเอาใช่ไหมเน็ตอินเทอร์เน็ตเอา ถ้าคนมีความรู้มาหน่อย อย่างอย่างอย่างคนบ้านนอกเราก็ไปเดินข้างทางเอา ถ้าบางคนแบบไม่อยากมาในระบบที่นี่ ก็ไปข้างทาง บางทียังไม่ได้งานเลย พวกมาจับแล้ว พันพันหนึ่งได้จับแล้ว เออแล้วก็มีใบเสร็จว่าพันหนึ่งได้สามวันเงี้ย โอ้ขายไม่ใช่ว่าจะได้ขายง่ายๆ
พันหนึ่งสามวันนี้คือหมายถึงว่า
ค่ายืนข้างทางไง
ถ้าจะให้ทำถูกกฎหมายมันยังไงอ่ะอาจจะ อาจจะทำได้นะแต่ว่าถ้าณณณตอนนี้ณตอนนี้ถ้าเกิดทำเนี่ย มันก็มีปัญหาเรื่อง มันเป็นเรื่องส่วย มันน่าจะมันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องส่วย